สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี ชาว DIY K-POP ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก้อยก็จะมาสอนวิธีนะคะการ DIY นะคะติดสติกเกอร์แบบนี้เนาะแบบแบบนี้นะคะ ใช้กับของใช้ของแอดเองนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดแบบง่ายๆสไตล์ติ่งแบบเรานะคะ ที่เป็นของใช้ที่ทุกคนมีอยู่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะก้อยก็มีของใช้ที่ คิดว่าจะนำมา DIY ให้ทุกคนได้ดูก็คือเป็นแก้วน้ำแบบนี้นะคะ แก้วน้ำ เขาเรียกว่าแก้วน้ำ อันนี้หรือเปล่า ที่เขาใช้กันความที่แบบความเย็นมันเก็บได้นานอะค่ะที่มันจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็นที่ชาร์จแบตแบบนี้นะคะที่ชาร์จแบตที่เย็นๆแบบนี้นะคะก็คือจากสีขาวอาจจะเป็นสีน้ำตาลนะคะตอนนี้เราก็เลยจะมา DIY ให้มันดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะคะสไตล์ K-POP แบบเราเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวก็จะขอแนะนำสติกเกอร์ก่อนแล้วกันนะคะก่อนที่จะเราจะไปไป DIY เนาะวันนี้นะคะก้อยก็คิดว่านะคะจะติดสติกเกอร์ของ ใครดีเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีค่ะ อันดับแรกเนี่ยก็คิดว่าก็จะติดของ Blackpink นะคะ ของ Blackpink แบบนี้เนาะ นี่ ก็คือของ Blackpink เนี่ยน่ารักมากๆนะคะ ก็คิดว่าก็ จะเอามาติดกับกับตัวแก้วนี้ด้วยนะคะ ติดด้านล่างนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็น เดี๋ยวจะขอดูอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ ว่าจะติดของใครดีเนาะ อืม โอเค เอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า ส่วนเอ่อส่วนส่วนด้านบนข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะลองหาสติกเกอร์ที่ต้องใช้เอ่อคนเยอะหน่อยนะคะ แอดคิดว่าแอดจะใช้ของเอ่อ เอ็น ซี ที นะ เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเลือกรูปกันก่อนดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไปเนาะ อันนี้ก็ก็จะเป็นของ ของ เอ็น ซี ที เนี่ยจะมีอยู่เก้าคนนะคะ ซึ่งแอดคิดว่าน่าจะได้ครบ ตรงนี้พอดี แอดจะติดให้ให้รอบตรงนี้เลยนะ ตรงเนี้ย อืม โอเค ก็ ของยูตะนะคะ นี่ แล้วก็ ของนี้ แบ่งแบ่งกัน แล้วก็เป็นโดยอง แล้วก็ เท เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูด้วยกันเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเลือกออกมา ของแต่ละคนเลยเนาะ แบบนี้ นะจ๊ะ ไม่ค่อยโฟกัสเลย ไม่เป็นไร ห้าคนแล้ว ห้าคนแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบเก้าคนพอดีนะคะ น้องแฮซานแบบ นี่นะคะ ประมาณนี้ โอเคนะคะ ครบเก้าคน ส่วน ส่วนของคนอื่นเนี่ย แอดเอาไว้ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวแอดจะมา DIY ให้ทุกคนดูเนาะ อืมโอเคนะคะก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม DIY กันเลยนะคะอันดับแรกคือให้ทุกคนเตรียมแก้วแบบนี้มาเนาะพอเตรียมแก้วเสร็จแล้วเราก็จะมาติดกันเลยจ้าแอดจะขอติดของเอ่อของ เอ็น ซี ที ก่อนนะคะด้านด้านติดแบบ ไล่ไปก่อนเนาะ ติดไล่ไปทีละคนนะคะ โอเคสติกเกอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์แอดขอเอ่อชี้แจงก่อนแล้วกันเนาะสติกเกอร์ตัวนี้มันเป็นสติกเกอร์ พี วี ซี กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งสามารถนำไปติดแบบนี้ได้นะคะเวลาเราเอ่อ เอ่อเพราะว่าแก้วแบบนี้มันต้องโดนน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะต้องล้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันกันน้ำนะคะทุกคนมันกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสามารถติดได้นะจ๊ะสามารถติดได้เด้อนะคะก็ เดี๋ยวเรามาติดกันเลยดีกว่าโอเค